เรื่องเมียบำเรอพ่อเลี้ยง ตอนที่สอง ไร่เดือนฉาย ศศินาลากกระเป๋าลงจากรถกระบะของลุงแล้ว จัดการจ่ายค่าโดยสาร ก่อนได้ยินเสียงทุ้มของหญิงสาว วัยกลางคนค่อนไปทางวัยชรา คุณหนูมาแล้ว เธอเงยหน้าจากหูกระเป๋า ขณะที่ก้มลงมอง เผยหน้าหวานซึ้งขึ้นมองตัวบ้านไม้หลังขนาดย่อม กลางไร่ที่ทรุดโทรมเต็มทน ไร้การบำรุงรักษา เห็นแม่บ้านคนเก่าแก่อยู่มานาน วิ่งลงมาจากบันไดบ้าน
แม่อุ สวัสดีค่ะ
ศศินาพนมมือไหว้ก่อนเข้าสวมกอดแม่อุด้วยความคิดถึง แม่อุอยู่ที่บ้านหลังนี้มานาน ตั้งแต่เธอยังเด็ก ดูแลเธอแทนแม่แท้ๆมาโดยตลอด มา เข้าบ้านก่อนเถอะค่ะ เธอยังเดินกอดแม่บ้าน เข้าสู่ตัวบ้าน ทำจากไม้ทั้งหลังรูปแบบของภาคเหนือ หลังคาทรงจัว มีกาแล แกะสลักไขว้ด้านบน ซึ่งแต่เดิมกาแลยังสดใหม่ เห็นลวดลายชัดเจน จนบัดนี้ผุพังและซีดจาง ตัวบ้านเป็นบ้านแฝดสองหลังติดกัน เดิมทีเมื่อก่อนด้านหลังใต้ถุนบ้านเปิดโล่ง จนเธอมักผูกเปลนอนใต้ถุนบ้าน เสมอในยามบ่าย แต่เดี๋ยวนี้ต่อเติมบางส่วนไว้เป็นครัว และพื้นที่นั่งเล่นรับแขก
งานเป็นยังไงบ้างคะแม่อุ
คุณหนูมาเหนื่อยๆ ยังไม่ต้องไปวัดหรอกค่ะ พอจะมีคนช่วยงานอยู่บ้าง พักก่อน ให้หายเหนื่อย เย็นนี้ค่อยไปฟังสวด
เอ๊ะ แล้วนี่ใครเป็นคนช่วยจัดการเรื่องพวกนี้ล่ะคะ
ศศินาเห็นแม่อุเงียบไป แสร้งเดินเอากระเป๋า เก็บเข้าห้องนอนเก่า ที่เธอเคยพัก แต่ยังดูแลรักษาจนสะอาดเรียบร้อย พ่อเลี้ยงพันแสงค่ะ เป็นคนช่วยจัดการ
อะไรนะคะ แล้วนี่มันเป็นเรื่องครอบครัวของเรา ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาได้ยังไงคะ
แม่อุดึงมือคุณหนูของเธอให้นั่งลงบนเตียง ลูบแขนเบาๆ เพื่อปลอบให้ใจเย็นลง เฮ้ย ก็พอเกิดเรื่องขึ้น ญาติฝั่งพ่อเลี้ยงตา แม้แต่น้องแท้ๆ อย่างอาต้องจิต เองก็ไม่หันมาดูดำดูดีค่ะ กระทั่งศพยังไม่ยอมไปรับออกมาจากโรงพยาบาล ใบหน้าหวาน หน้านิ่วคิ้วขมวด เมื่อฟังเรื่องจากปากแม่อุ จริงอยู่ที่พ่อของเธอไม่ใช่คนดี เรียกว่าเป็นคนเลวเลยก็น่าจะถูก แต่ในเมื่อคนตายไปแล้ว ทำไมต้องรังเกียจเดียดฉันกันด้วย คุณหนูคะ อย่าเพิ่งคิดมากเลยนะคะ พักผ่อนก่อน เย็นนี้แม่อุ จะให้ป้าอุ้ยคำพาไปวัดค่ะ แม่อุจัดแจงผลักขอตัวไปเตรียมอาหารเย็นให้กับคุณหนู ก่อนเดินออกไป ยังเหลือบมองดวงหน้าซีดเซียวของคุณหนูด้วยความเวทนา แม่ของคุณหนูมาด่วนจากไปตั้งแต่เด็ก ทิ้งให้เธอเผชิญชะตากรรมอยู่เพียงลำพัง มีพ่อก็เหมือนไม่มี พ่อเลี้ยงตาไม่เคยสนใจใยดีลูกสาวคนนี้ ทิ้งเธอไว้ให้อยู่ที่ไร่เดือนฉาย แล้วย้ายตัวเองไปอยู่ในเมืองพร้อมกับเมียใหม่ นี่เธอยังไม่ทันได้เล่าเรื่องเมียใหม่พ่อเลี้ยงตาที่มาขอรื้อค้นบ้านเพื่อหาทรัพย์สมบัติ เพราะพ่อเลี้ยงตาเหลือแต่เปลือกและทิ้งหนี้ไว้ให้ก้อนโต ศศินาล้มตัวลงนอน เอาแรงหลังจากที่เดินทางร่วมสิบกว่าชั่วโมงจากกรุงเทพเพื่อมายังเมืองเหนือสุดของแดนสยาม ในใจเห็นภาพชายหนุ่มพ่อเลี้ยงพันแสง หรืออ้ายแสงที่เธอเคยเรียกอยู่เสมอยามเป็นเด็กน้อย ชายหนุ่มลูกเจ้าของไร่ยาสูบข้างเคียงที่เธอมักไปคลอเคลีย ขอให้เขาคอยสอนงานในไร่ ภาพความทรงจำทะลักทลายหลั่งไหลเข้ามาดังเธอ นั่งมองภาพจากม้วนฟิล์ม ซึ่งแม้ว่าภาพเหล่านั้น สีซีด จาง และลางเลือนไปบ้างบางส่วน หากแต่ความรู้สึกของวันนั้นยังแจ่มชัด กระทั่งยังรู้สึกได้ถึงความร้อน จากเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ อายแสงในดวงหน้ากร้าวกระด้าง ผิวคล้ำแดด ดวงตาลุกโชนมองเปลวไฟที่กำลังลามไหม้อย่างรวดเร็วของไร่ยาสูบ รวมไปถึงโรงบ่มที่ตากใบยาไว้เพื่อเตรียมส่งโรงยา ในสมัยนั้น ไร่ของพ่อเลี้ยงพันแสงไม่ได้ร่ำรวยเหมือนดั่งตอนนี้ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ เพียงพอสำหรับรับมือไฟที่โหมไหม้ทั้งเร็วและแรงได้ ร่างสูงตระหง่านจึงทำได้เพียงวิ่งทะลุพื้นป่า ถือถังน้ำสีดำ พยายามตักน้ำไปรดโรงบ่มให้มากที่สุด กับคนงานเพียงหยิบมือ แต่มันก็เปล่าประโยชน์ อากาศแห้งของภาคเหนือมักโหดร้ายเสมอ เมื่อถึงยามหน้าแล้ง เชื้อเพลิงจากการเผาไหม้ใบยา เกิดควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมกับเปลวเพลิงสีแดงชาน ชายหนุ่มร่างสูงเกร็งทรุดลงคุกเข่ากระแทกพื้น ติดดินด้านหน้า สีหน้ากราดเกรี้ยว แหงนหน้าขึ้นฟ้า ตะโกนร้องออกก้องสุดเสียง ดังเสียจนนกกระพือปีกบินแตกออกจากรัง เสียงร้องโหยหวนกรีดแทงเข้าไปในหัวใจของศศินา เด็กสาววัยสิบเจ็ดปีที่ได้แต่ยืนมองเขาและโรงบ่มที่เผาไหม้ ลูก แสงลูก ศศินาประคองระพีแม่ของพันแสงไว้ ฉุดเธอไม่ให้วิ่งเข้าไป ร่างอวบเตี้ยขาวจัด ดังคนเนื้อทรุดลงคุกเข่าที่พื้น เช่นกันกับน้ำตาไหลอาบแก้ม
คุณน้าคะ
ระพีเกาะแขนของศศินาไว้แน่นดั่งเถาวัลย์เพื่อประคองร่างของตัวเองไม่ให้ล้มลง ดวงตาร้าวรานมองภาพตรงหน้าผ่านม่านน้ำตา หมดแล้วเดือน หมดสิ้นทุกอย่างแล้ว จังหวะนี้ที่พันแสงพลันลุกขึ้น เธอเห็นดวงหน้ากล้าวก้มต่ำลง มองมายังเธอ เปลวเพลิงยังลุกโชนแสงอยู่ด้านหลัง เกิดเป็นเงาสีแดงโหมแรง เพราะบ้านเธอ เดือน พ่อของเธอเป็นคนทำ เขาต้องชดใช้ บ้านของเธอ ต้องได้ชดใช้หนี้ในครั้งนี้ แววตาวาวโรจน์ดังอสุรกายจ้องอาฆาต ส่งเสียงกดต่ำสะกดกลั้นความโกรธ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอกับเขาสูญสิ้นความผูกพันที่มีให้กัน และเธอไม่เคยเจอพันแสงอีกเลยศศินาลืมตาขึ้นจากภาพความทรงจำเหล่านั้น เธอได้แต่อ้อนวอน สวดภาวนา ขออย่าให้เธอได้เจออ้ายแสง พี่แสง หรือพ่อเลี้ยงพันแสง อีกเลย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมานซ์ พริมรินอ่านให้ฟัง